สวัสดีครับผมพลวัตศมพิพัฒน์ครับอายุนะครับอยู่ที่64ปี8เดือนเห็นจะได้แล้วครับเรื่องต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมาประมาณ8-9ปีที่ผ่านมาแล้วอาการเริ่มแรกเนี่ยปัสสาวะติดขัดนะครับตื่นกลางคืนตีสองตีสามนะครับจะตื่นทุกวันเลยครับจนมีวันหนึ่งปัสสาวะไม่ออกครับ เราก็ฝืนนะครับขับรถไปหาคุณหมอเลยครับเรียกว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดเลยครับปวดแต่ว่าปัสสาวะไม่ออกครับพยาบาลนะครับเข้ามาเสียบสายปัสสาวะให้คือเสียบท่อสวนเข้าไปนะครับหลังจากนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าโอ้โหอาการนี้อาการหนักมากนะมันอาจจะต้องถึงผ่าตัดเลยนะเพราะฉะนั้นคุณจะเอาท่อเนี่ยออกจากตัวเองไม่ได้คุณจะต้องเอาปิดไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่เนี่ยครับประมาณสัก7วันเลยทีเดียวแล้วค่อยกลับมาพบคุณหมอใหม่ก็พอ,อดอีได้มีผู้มีพระคุณนะครับที่ได้ ได้ทราบข่าวนี้เข้าท่านก็บอกว่าไม่ได้ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องผ่าตัดท่านบอกจัดโทเมัซิงนะครับสเม็ด4เวลาครับก่อนอาหารนะครับเชา้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนปรากฏว่าการปรัสสาวะของผมเนี่ยไม่ติดขัดเลยนะครับถึงยาคุณหมอให้มาเนี่ยเราก็ต้องทานแต่ว่าไอการที่เราจะต้องทานโทเมัซิงต่อเนื่องก็ต้องมีนะครับเราก็ทานโเมซิงต่อเนื่องมาอสองเม็ด ก่อนอาหารนะครับเชา้ากลางวันเย็นและก่อนนอนเนี่ยรู้สึกว่าโอเคทุกอย่างเป็นปกติและตอนนี้เราปัสสาวะกลางคืนเราไม่ต้องตื่นและนะครับแล้วก็ปัสสาวะเป็นปกติตลอดทั้งวันเสร็จแล้วพอมีโท s มซิงพลัสขึ้นมาอ้าวปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นอีกเราก็ตอนนี้ณับปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่บัดนั้นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเราทานแค่เช้า1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดครับก็ทุกอย่างก็เป็นปกติครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ตอมลูกหมากเนี่ย มันก็เกิดขึ้นกับชายทุกคนได้นะครับตั้งแต่อายุ40ขึ้นมาตามหลักวิชาการนะครับใครที่มีต่อมลูกหมากเป็นได้ทุกคนครับเราควรจะดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับไม่ให้ไม่ให้เกิดการอักเสบขึ้นมาจะดีที่สุดนวัตรกรรมสมุนไพรเพื่อสุขภาพของที่นี่ดีจริงๆครับ